ครับและตอนนี้น้ากบก็มาที่หมาย ตรงบริเวณเจดีย์พระศรีสุริโยไทยแล้วนะครับ เป็นหมาย ที่บริเวณหัวแหลมนะครับ ก็เป็นหมายเด็ดกรุงเก่าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูผลงานของน้าๆกันนะครับ ของน้าที่ตกตะกร้อหน้าดินนะครับ ขั้นแรกเมื่อกี้ใช้ ขนมปังหัวกะโหลกนะครับ ก็อันนี้น้าท่านนี้ใช้ ลำขนมปังนะครับ ผสม น่าจะเป็นผสมไผ่เขียว โอ้โหนี่นะครับ ตะเพียนตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ แล้วก็ปลากาไซส์ประมาณ3-4 ขีดนะครับ โอ้โหเยี่ยมเลยครับนี่สุดยอดเลยฮะ มาดูผลงานของน้าต้นกระปูต้นที่2กันบ้างนะครับ โอ้โหตกหลายสิบคันเลยนะฮะ เดี๋ยวไปทักทายแกหน่อยนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดา นี่นะครับปลาไม่ ค่อยเข้านะครับ ของน้าดูตะเพียนดิ อู้ดูขนาดตะเพียนดิแล้วปลากาไซโลนะเนี่ย สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้น้ากบออกมาสำรวจหมายนะครับ ที่ตอม่อสะพานสวนนกนะครับ ก็จะมาดู ปลากระสูบบริเวณตอม่อนะครับ ว่า มีปลากระสูบขึ้นกัดเหยื่อหรือไม่นะครับ ก็เมื่อกี้เห็นแล้วนะครับ ก็ มีกัดเหยื่ออยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลองนะครับ ก็จะเอาเรือลง แล้วก็พายมา จอดตรงบริเวณตอม่อแล้วก็ลองตีดูนะครับ ก็หลังจากน้ำลด ลงมาแล้วนะครับ ก็อันนี้คือสภาพปกติ แล้วนะครับ ก็สามารถ พายเรือมาตีกระสูบที่ตอม่อสะพานสวนนกได้ตามปกติแล้วนะครับ ก็น้ำไม่ค่อยแรงแล้วนะครับ น้ำไหลปกติเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวจะ สำรวจหมายหน้าดินให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ว่า วันนี้ปลาหน้าดินนะครับ หลังน้ำลด นะครับปลาเข้าหรือยังนะครับ ก็เดี๋ยวจะ สำรวจตั้งแต่หมายนี้เลยนะครับ หมายตอม่อสะพานสวนนกนะครับ ก็เมื่อกี้มี น้ามาตกปลาอยู่2ท่านนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า วันนี้ปลาเข้าหรือไม่นะครับโปรดติดตามรับชมครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผลงานของน้าๆกันดีกว่านะครับ เป็นไงครับน้าได้ตัวยัง ตกปลา หน้าดินเหรอ ไม่ค่อยกินเหรอฮะ อ๋อ ครับก็ อะไรนะ กระสูบเหรอ สายเอ็นผมมันน้อยวันนี้ก็เลยเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนใหม่ตีไม่ถึง สายเอ็นมันขาด ต้องตีเลยต่อหม้อไปหน่อย สายเอ็นเหลือนิดเดียวเอง สาย PE 1วันนี้ตีไกลไม่ได้เพราะว่ามันขาดไปครึ่งหนึ่งเลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้แก้ตัวใหม่ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูนะท่านนี้บ้างนะครับ เป็นไงครับตกหน้าดินหรือเปล่าครับ ตกปลาหน้าดินปะ
หน้าดินด้วยพี่ทุ่นด้วย
อ๋อเป็นไงผลงานดูขอดูผลงานหน่อยพอดีเดี๋ยว เผื่อผมจะมาตกบ้าง ตีแต่กระสูบช่วงนี้ อ๋อแขวนอยู่ข้างล่างเหรอครับเชือก
มันมีปลาเล็ก
อ๋อโหเวลาได้ปลาพี่ก็ต้องลงไปเหรอ
อันนี้ ถ้าปลากินผมก็ลงไปนี่แล้วก็
อ๋อไปวัด
เอาปลาขึ้นแล้วก็ใส่ตรงนู้นเลย
อ๋อ <laughs>
มันลึกไงพี่
โหเป็นหน้าผาเลยเนาะ
ใช่ข้างล่างมันดินมันอ่อนไง
ไม่กลัวทลาย <laughs>
ใช่
อ๋อได้ประมาณ10 ตัวถึงยังฮะ
ไม่ถึงครับมันปลาเล็กด้วยถ้ารวมปลาเล็กด้วยก็ถึงแล้วพี่แต่ว่า
อืม อ๋อนี่ปลาเล็กเนี่ย
ปลาไม่ค่อยกิน
อ๋อปลาแปบอ่ะปลาอะไรอ่ะ
น่าจะปลาแปบครับตัวมันแบน
อ๋อ นี่แปบควาย นี่ปลาแปบ
มันกินทุ่นหมดเลย
แบนๆอ๋อ
ก็มี กระมังกับ ตะโกกที่กินหน้าดิน
ใช่ใช่พวกนี้มันปากมันหากินตามหน้าดินอันนี้มันอยู่กลางน้ำ
เหมือนไม่ค่อยเข้าตอนน้ำเยอะๆผมว่าปลามันกินดีกว่า
วันนี้ผมมาดูกระสูบหลังน้ำลด เพราะว่าตั้งแต่น้ำขึ้นเนี่ยผมก็ไม่ได้มาตีเลย เอาแล้วเหรอ อันนี้ใช้ทุ่นเหรอ
ไอ้ทุ่น แต่แบบควายเขาเนี่ย
อ๋อนี่คือคันนี้ได้แปบปลาเยอะ
ใช่ใช่อันนี้หน้าดิน
เกี่ยวแบบชิงหลิวเหรอเกี่ยวเหยื่ออย่างนั้นเหรอ
อันไหนครับ ไอ้ทุ่นเหรอครับ
ทุ่นอ่ะ
ผมใช้ตะกร้อเบ็ดสองตัว
อ๋อตะกร้อ
ครับให้มันอันนี้ห่วงหน่อย
อ๋อ
ดินก็
นึกว่าได้ปลาแล้วยกขึ้นมาเลย
ที่แรกผมว่าจะใช้เชือกต่ออะไรขี้เกียจต่อเดี๋ยวลงไปดีกว่า
อ๋อ ครับเมื่อกี้ระหว่างยืนคุยกันนะครับก็ มีกระสูบขึ้นบริเวณนี้นะครับขึ้นกัดปลานะครับบริเวณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองตีดูก่อนนะครับไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวดูผลงานของน้าที่ตกปลาหน้าดินแล้วกันนะครับว่าได้ปลาเยอะแค่ไหนนะครับ โอ้โหใช้ได้ครับ โขกไซส์ใหญ่นะฮะแล้วก็กำมังไซส์ใหญ่ โอเคนะครับก็ถือว่าไม่เหงานะครับ4ตัวละ นะครับไซส์ดีด้วยนะครับ ที่หมายตอม่อสะพานสวนนกนะครับ โอเคเดี๋ยวลองตีกระสูบครับ หัวมุมเนี่ยนะ เนี่ย มันไม่ออกมาเลย เอาไล่แล้วไล่แล้ว ไล่กัดแต่ตัวไม่โตตรงนี้ ครับและตอนนี้น้ากบก็มาที่หมาย ตรงบริเวณเจดีย์พระศรีสุริโยไทยแล้วนะครับเป็นหมาย ที่บริเวณหัวแหลมนะครับก็เป็นหมายเด็ดกรุงเก่าเลยนะครับก็เดี๋ยวจะไปดูผลงานของน้าๆกันนะครับตอนนี้เริ่มตกปลาหน้าดินได้ปกติแล้วนะครับ โอเคพร้อมแล้วไปลุยไปดูด้วยกันนะครับ ไงครับเข้าดีไหม
ใหญ่ยังไม่เข้าเข้าแต่เล็ก
อ๋อปลาเก็ตเหรอ
ๆขึ้นไป
น้ำน้ำขึ้นเหรอ
ครับน้ำมันนิ่งไง
อ๋อผลงานอยู่ไหนขอดูหน่อยดิ
อยู่หน้าอยู่ในนั้น
อ๋อ นี่ครับผลงานของน้าท่านหนึ่งนะครับมามอไซค์นะครับ อ๋อ
มันกิน
โอ้ไซส์ดีงั้นแหละแถวเนี้ย
อันนี้ไม่ดี
เหรอ หรือว่าเล็กเหรอ
ไม่เล็กครับ
ปกติมันใหญ่กว่านี้เนาะ ใช้ขนมปังฟาร์มเฮาส์เหรอ
กะโหลกครับ
อ๋อกะโหลก อ๋ออันนี้ของน้าใช้ตะกร้อเหรอครับ ใช้ตะกร้อเป็นไงบ้างฮะ
ก็
ปลากินดีไหม
เข้าอยู่ครับ
แต่ไหนขอดูปลาหน่อยเลยพี่ อ๋อข้างล่างเหรอ
ครับ
โอเค
พอได้
อ๋อแจ๋วเลย ผมว่าหมายนี้เด็ดเลยตรงเนี้ย นะครับผลงานของน้าที่ตกตะกร้อหน้าดินนะครับ ท่านแรกเมื่อกี้ใช้ ขนมปังหัวกะโหลกนะครับก็อันนี้นะท่านนี้ใช้ ลำขนมปังนะครับผสม น่าจะเป็นผสมไผ่เขียวโอ้โหนี่นะครับ ตะเพียนตัวเบ้อเร่อเลยนะครับแล้วก็ปลากาไซส์ประมาณ 3-4 ขีดนะครับ โอ้โหเยี่ยมเลยครับนี่สุดยอดเลยฮะ ดูใกล้ๆเลยครับนี่ โอ้เพลินเลยครับอย่างเงี้ย นี่นะครับ สุดยอดเลยฮะ มาดูผลงานของน้าต้นกระปูต้นที่2กันบ้างนะครับ โอ้ตกหลายสิบคันเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวไปทักทายแกหน่อยนะครับ โอ้ได้ปลากันเยอะแน่เลยนะ อ้าวสวัสดีครับพี่วันนี้ตกอะไรอ่ะตกสวายเหมือนเดิม
ไม่ตกเลย
ไม่ได้ตกแวะมาดูเหรอ อ๋อ นี่นะขาประจำเนี่ยจำได้ โอ้โหวันนี้ปลาเยอะเลย กำมังเหรอ วันนี้ใช้อะไรขนมปัง หัวกะโหลก ใหญ่ๆไม่เข้าเลย นี่นะครับผลงานของน้าโดยใช้ขนมปังหัวกะโหลกนะครับใช้ เบ็ดเดียวนะครับตอนนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นนะครับก็ได้แต่ปลาไม่ใหญ่นะครับ โอเคเดี๋ยวน้ากบจะลงไปดูใกล้ๆเลยดีกว่านะครับว่าได้ปลากันเยอะหรือเปล่านะครับ โอเคครับผม โอเคเดี๋ยวจะลงไปดูปลากันใกล้ๆนะครับเดี๋ยวหาทางลงก่อนนะครับ นี่นะฮะโอ้ค่อนข้างเป็นหน้าผาเลยนะครับ ค่อนข้างสูงเลยนะตรงนี้ไม่มีบันไดนะครับ หมายนี้เป็นต้นกระปูต้นที่2นะครับบันไดไม่มีนะครับเวลาได้ปลาก็ เวลาขังในกระชังก็ต้องลง ลึกนิดนึงนะครับสูงมาก นี่นะครับ นี่นะครับผลงานที่บอกว่าปลาไม่ค่อยเข้านะนี่ โอ้โหไม่ธรรมดา นี่นะครับปลาไม่เข้าไม่ค่อยเข้านะครับ ของน้าดูตะเพียนดิ อู้ดูขนาดตะเพียนดิแล้วปากกาไซโลนะเนี่ย นี่นะครับหมายหัวแหลมนะครับหน้าร้านอาหาร บ้านวัชราชัยนะครับ นี่นะครับ สุดยอดไปเลยนะนี่โอ้โหได้เยอะกว่าน้าฝั่งนู้นอีกนะครับ สุดยอดจริงปลาหน้าดินนะครับฮอตจริงๆนะครับอันนี้แกใช้ขนมปังหัวกะโหลกนะครับ นี่ครับร้อยพวงมาลัยนะครับนี่นะครับ และนี่คือผลงานการตกปลาหน้าดินนะครับด้วยขนมปังเบ็ดเดียวร้อยพวงมาลัยนะครับนี่นะครับได้ตะเพียนไซโลกับ ปลาอีกาไซโลครึ่งนะฮะ แล้วก็ปลาเล็กๆอีกเพียบเลยนะครับนี่ขนาดปลาไม่เข้านะครับ นะบอกว่าวันนี้ปลาไม่ค่อยเข้านะครับ น้ากบคิดว่า แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับสุดยอดครับผม เรามาดูผลงานอีกหนึ่งกระชังนะครับ อีกหนึ่งกระชังนะครับ ลอยมานี่แล้วนะ โอ้อันนี้ก็มีนิดหน่อยนะครับปลาพรมหัวเหม็น ตะโกกไซส์ใหญ่ นะครับไซส์ 3-4 ขีด นี่ครับ สุดยอดจริงๆนะครับทุกคน มาตกที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับหมายหัวแหลมนะครับ อยุธยานะครับ ครับมาดูผลงานนะที่อยู่บริเวณใกล้ท่อระบายน้ำบ้างครับเป็นต้นกระปูต้นที่4นะครับ ก็นะเหล่านี้น้ากบรู้จักหมดนะครับก็เดี๋ยวไปทักทายกันหน่อยนะครับ โอเคตามมาเลยนะครับ จะมาดูซะหน่อยเก็บซะแล้ว สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับขอบคุณมากเนี่ย
ผมไปลองตีกระสูบมาครับสะพานสวนนกครับ
แล้วไปถ่ายท่าแร่หรือว่าไง
ถ้าแล้วเข้าเหรอ
โอ้เขาได้บานเลย ตอนเนี้ย
ไม่เอาผมจะเรียกว่าผมผู้สื่อข่าวแถวอยุธยามากกว่า เป็นไงครับผลงานวันนี้
ได้แต่อยู่ครับเนี่ย
อ๋อสายยูเหรอ อ๋อนี่คือตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับ
ขอดูใกล้ๆครับผมชอบดูปลา นี่นะครับ อ๋อตรงนี้ปลาสายยูเข้าใช้ได้เลย แล้วใช้อะไรหัวกะโหลกเหมือนเดิม
ไอ้หิวก็โหลครับ
ระวังหล่นนะครับ ของนัทเพิ่งมาเหรอครับ
ครับเหมือนกันจะไปนู่นไปหาจ่า
อ๋อกลับ แล้วเป็นไงวันนี้ได้ไหม
ไม่ได้วันนี้ได้แต่พวกปลาเก็ต
อ๋อปลาเก็ต ทางนู้นได้ปลาเก็ตเยอะเหมือนกันนะ ฝั่ง
จ่าเหรอ
ทางนู้นอ่ะกลุ่มแรกอ่ะ
จ่าครับ ครับจ่าเยอะจ่าจ่อยฮะ
อ๋ อจ่าจ่อยคนไหนอ่ะ
ปลาจะเข้า
ผมบอกว่าที่ใส่ชุดทหารน่ะ
อ๋อไม่ทันสังเกตแกใส่หมวก
และคนเส
อ๋อ
ปลาจะเข้าตรงนู้นดีกว่า
อ๋อจ่าจ่อยใส่หมวกก็เลยจำไม่ได้
ครับ
ครับผม
เมื่อวานตรงนู้นก็ดี ตรงนู้นได้เยอะ
เอาแกไม่ตกหน้าร้านแก
ไม่ตกมาเนี่ยเย็นได้เมาไง
เห็นเปิดเพลงคาราโอเกะกันอยู่
ไปแล้ว
ครับผมขอบคุณครับ
ไปนู่นแล้วไปอยู่นู่น
ครับครับ
ไปนู่นนะ
นี่ครับผลงานนะได้ปลาเก็ตนะครับนี่นะฮะ แต่จะลงไปดูคงไม่ลงแล้วนะก็ได้ปลาเก็ตคล้ายๆกับฝั่ง ต้นกระปูต้นที่2นะครับ โอเคครับผม การตกปลาหน้าดินที่หมายหัวแหลมในวันนี้นะครับก็มีนานามาตกปลาตั้งแต่ต้นก้ามปูต้นที่2นะครับแล้วก็ตรงศาลาเจดีย์ศรีสุริโยไทยนะครับ แล้วก็ ตรงบริเวณต้นก้ามปูต้นที่5นะครับ ส่วนตรงบริเวณต้น ต้น 4นะครับต้นตรงบริเวณต้นที่ 5 วันนี้ยังไม่มีท่านใดไปตกนะครับ แล้วก็มีตรงนั้นนะตรงบันไดอีกนิดนึงนะครับนั่งตกอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวนะกบขอสำรวจหมายแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวยังไงติดตามชมผลงานคลิปวิดีโอในครั้งถัดไปของน้ากบด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องน้ากบ Nakrob Samurai ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ